สวัสดีครับวันนี้วาดสีโปสเตอร์กับครูชัยก็มาวาดหุ่นนิ่งกันนะครับสำหรับหุ่นนิ่งวันนี้ก็เป็นหุ่นที่น่าเขียนทีเดียวนะครับกระป๋องโคคาโคล่านะครับเพราะว่าสีสันนี่สดสวยโดยเฉพาะสีแดงกับสีดำนี่โอ้โหสีมันตัดกันโดยเฉพาะมีสีขาวเข้าไปด้วยของถุงพลาสติกก็เป็นหุ่นที่น่าเขียนทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มลงสีรองพื้นกันสักก่อนนะครับ ก็มีกระป๋องแดงอยู่3กระป๋องกระป๋องดำ1กระป๋องนะครับ ต่อไปก็ลง background นะครับ background สีดำล้วนเลยนะครับ ทีนี้ถุงพลาสติกนะครับเราก็ลงสีกลางๆไว้ก่อนเป็นสีออกเทาๆนะครับ เขาเรียกว่าเป็นสีกลางๆนะครับไม่เข้มไม่อ่อนเกินไป ลงกันให้ทั่วทีเดียวนะครับ ยังไม่ต้องเกลี่ยน้ำหนักอะไรทั้งสิ้นนะครับลงกันแบบแบนๆสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งวิธีการลงแบบนี้ก็จะทำให้การทำงานรวดเร็ว เอาละครับตอนนี้ ตรงไหนที่มีน้ำหนักเราก็เพิ่ม ก็ลงสลับไปสลับมานะครับอย่างเช่นตรงไหนที่สว่างเราก็ใช้สีขาว ลงเพิ่มไว้ก่อนนะครับ ตรงไหนที่เริ่มมืดเราก็ผสมสีเข้มเข้าไปอย่างเช่นกระป๋องเนี่ยในส่วนทางด้านขวามือนี่ก็จะมี ความมืดนะครับเพราะแสงจะเข้าทางด้านซ้ายมือนะครับ สำหรับการลงน้ำหนักตอนนี้เราจะไม่ผสมสีหนานะครับเราจะไปใช้ผสมสีบางๆแต่ไม่เปียกชุ่มจนเกินไปนะครับ เขาเรียกว่า เป็นการโฉบนะครับเป็นการโฉบสี แต่นี้เรื่องราวรายละเอียดเราก็ค่อยๆเพิ่มแบบเบาๆบางๆขึ้นไปก่อนนะครับค่อยๆเพิ่มทีหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้มหรือสว่างเราค่อยๆเพิ่มได้นะครับ จะเห็นว่าลงตัวหนังสือแบบเบาๆบางๆโฉบๆไว้ก่อน ก็ต้องเขียนกันแบบใจเย็นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า รายละเอียดของตัวหนังสือเนี่ยเส้นก็ต้องคมนะครับเส้นต้องคมไม่งั้นตัวหนังสือจะไม่สวย แต่ว่าตอนนี้เราค่อยๆเพิ่มนะครับน้ำหนัก ตรงไหนที่เส้นตรงมากมากนะครับเราลงด้วยมือเปล่าไม่ได้เราก็ใช้ไม้บรรทัดได้นะครับ สำหรับรอบนอกนะครับที่เป็นถุงพลาสติกก็จะมีน้ำหนักสว่างกลางเข้มเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็กดน้ำหนักเข้ม แต่ก็ลงแบบบางๆนะครับลงแบบบางๆนะครับจะเน้นคำว่าบางๆลักษณะแบบโฉบนะครับก็คือสีที่ ผสมคล้ายๆสีน้ำนะครับแต่ว่า จุ่มพู่กันมาไม่เปียกเกินไปนะครับแค่หมาดๆแล้วก็ค่อยๆมาโฉบเพิ่มเอาหรือจะเพิ่มความเข้มก็ได้เพิ่มความสว่างก็ได้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็ค่อยๆเพิ่มความสว่างแต่เพิ่มแบบเบาๆบางๆนะครับค่อยๆเพิ่ม ค่อยโฉบนะครับถ้ายังไม่สว่างพอเราก็ ใช้โฉบซ้ำลงไปอีกได้นะครับ คือถ้าเราไปเขียนสีหนานี่รับรองว่าถุงพลาสติกเนี่ยจะ หนานะครับไม่มีความบางแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการโฉบ ก็ถุงพลาสติกก็จะออกมาบางเบานะครับแล้วก็พลิ้วด้วย แต่สำคัญค่อยๆสังเกต รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ามองข้ามแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องเอาส่วนรวมไว้ก่อนนะครับเอาพื้นที่ใหญ่ๆไว้ก่อนแล้วค่อยๆย่อยรายละเอียดเล็กๆลงไปนะครับ ก็ต้องโฉบ วนซ้ำกันหลายรอบทีเดียวนะครับกว่าจะได้ น้ำหนักที่นุ่มนวลนะครับ ก็ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆสังเกตกันไปนะครับ สำหรับภาพนี้เวลาในการเขียนจริงๆก็ร่วมๆ2 ชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ สปีดเร็วนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะครับไม่ได้ตัดทิ้งเลย ก็เอาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขียนนะครับตั้งแต่ต้นยันจบมาให้ดูนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆเราก็ หมั่นสังเกตนะครับวนไปวนมาสังเกตแล้วก็ค่อยเพิ่มอย่างใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับในการเขียนภาพเหมือนจริงนะครับหรือว่า realistic นะว่า จริงๆ จะถึงขั้นเขาเรียกว่าซูเปอร์เลยนะครับ super realistic ก็คือ จะพูดภาษาเล่นๆกันว่าแบบโคตรเหมือนจริงเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้มาเขียนให้ดูเพื่อการเรียนรู้กันนะครับสำหรับ ใครที่สนใจในเรื่องของการเขียนสีโปสเตอร์ซึ่งหลายคนก็บอกว่าสีโปสเตอร์เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างยากแต่จริงๆถ้าหากว่าเรามีความรู้มีความเข้าใจมีความคุ้นเคยสนิทสนมหมายถึงว่าเราทำ กับเขาบ่อยๆก็จะเกิดความเคยชินก็จะไม่ยากจนเกินไปทีนะครับ โฉบแล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นขอบแข็งๆเราก็ใช้พู่กันจุ่มน้ำหมาดๆค่อยๆลูบเบาๆนะครับมันก็จะซอฟจางหายไปนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการที่ผมใช้มาตลอด เอาละครับตอนนี้ก็สุดท้ายจริงๆของการเขียนภาพหุ่นนิ่งนะครับ super realistic โอเคครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ